ในมุมที่ระหว่างทางเดือนกันยาจนถึงมีนาก่อนแถลงอะเขาได้มีพูดในส่วนหนึ่งว่า มันมีข่าวว่าคู่ของเราทำงานด้วยกันไม่ได้ มันก็เลยมีการคุกคามไปถึงอดีตคู่จิ้นเรา แล้วคุกคามไปถึงอดีตบริษัทต้นสังกัดเราทั้งพวงหรีดทั้ง
ค่ะ ค่ะ
รถแห่มาอย่างนั้นมันก็รู้สึกว่าเป็นการแบ่งกันแล้วเหมือนว่าเป็นการตีกันตรงนี้ฝ้ายมองยังไงบ้าง
คือฝ้ายขอพูดอย่างนี้เลยนะคะว่า บางเรื่องบางอย่าง อาจเกิดจาก ไม่ได้มีการอธิบาย ประเด็นข้อสงสัย สภาพจิตใจ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ช่วงเวลานั้น ฝ้ายแตกสลายมากฝ้ายไม่สามารถพูดอะไรได้เลยฝ้ายใช้เวลานานมากบางคนอาจจะใช้เวลา ไม่นานบางคนอาจจะใช้เวลา2เดือน3เดือน10ปี5ปีแต่ว่าการใช้เวลาในการรักษาจิตใจของคนเราไม่เหมือนกัน ฝ้ายคิดเยอะมากๆว่าถ้าฝ้ายพูดออกไปแล้วจะทำร้ายจิตใจใครไหม ใครจะเป็นยังไงบ้าง ฝ้ายก็ยอมไม่พูด ถ้าต้องทำร้ายแฟนๆฝ้ายไม่พูดดีกว่า จนมันล่วงเลยแล้วมันมีผลกระทบหลายๆอย่างผลกระทบกับคนรอบข้างสภาวะจิตใจของคนรอบข้างสภาวะจิตใจของแฟนๆแล้วก็รวมถึงตัวฝ้ายเอง ก็วันนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
ระหว่างนั้นฝ้ายโดน anti-fan ด้วยไหมครับ
ฝ้ายไม่ได้มองว่าเป็นแอนตี้แฟนอะ ฝ้ายมองว่ามันเป็นความไม่เข้าใจ มากกว่า ฝ้ายยังคงเคารพแฟนๆ เสียใจเหมือนที่แฟนๆเสียใจ รู้สึกไม่ต่างกัน แล้วก็ไม่ได้มองว่า เป็นแอนตี้แฟนไม่ได้โกรธด้วย เพราะรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจเกิดมาจากความไม่เข้าใจ แค่นั้นเองค่ะ
ช่วงระหว่างนั้นเราก็โดนคุกคามค่อนข้างหนัก ด้วยใช่ไหมคะ
คุกคาม คุกคามยังไงคะ
เอ๊ะแบบตามไปสถานที่ต่างๆโรงแรม
อ๋อมีบ้างค่ะมีบ้างค่ะ
อือฮะ
มีบ้างแต่ก็แก้ปัญหาตรงนั้นเรียบร้อยแล้วก็
เลย
ด้วยความที่ฝ้ายก็ยังเชื่อในแฟนๆอยู่ว่าแฟนๆก็รักเราแหละ
อืม
แล้วก็ขอความกรุณาในพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็ให้ความร่วมมือดีค่ะ
อืม
คนก็เลยไปโยงว่าในสิ่งที่อดีตคู่เราพูดว่าที่ฝ้ายยุติสัญญาแล้วมาเป็นศิลปินเดี่ยวเพราะว่าน้องเคยสารภาพว่ารักเรา
อ่า อืม
ชอบเรา มันก็เลยทำรู้สึกว่า
มีผล
ฝ้ายเออมีผล
มันมีผล
อันนี้ตามที่ข่าวคือฝ้ายก็เลยขอแยก
เขา หรือเปล่าคนไปโยงแบบนั้น
คนเป็นแบบนั้น
อืม
โยงว่ายังไงนะคะ
โยงว่า
โยงว่า น้องมาสารภาพว่าชอบเรา
น้องเขาสารภาพรักเราเขาชอบเราจริงๆอึดอัด
เออ เราอาจจะเกิดความไม่ comfort ไหมเออแล้วก็เลยแบบ
เอาจริงๆฝ้ายไม่ได้มีความอึดอัดเลยนะ ทุกคนสิ่งที่ทุกคนเห็นน่ะ มันก็เกิดจากความรู้สึกจริงๆแต่ว่าฝ้ายก็บอกชัดเจนว่าเราทั้งสองคนชัดเจนว่าเราเป็น partner ที่ดีต่อกันเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเราเคยมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แล้วทำไมเราจะต้องไม่ดีต่อกันด้วย ฝ้ายไม่ได้เกิดความอึดอัด เลยสักนิดที่เราจะอยู่ด้วยกันเราจะทำงานด้วยกัน เราจะมีความรู้สึกดีๆให้กันเราจะเป็น partner ที่ดีต่อกันไม่เคยมีความรู้สึกอึดอัดค่ะ
อืมแสดงว่าการที่เขาสารภาพว่าเขาคิดมากกว่าเป็น
มีความรู้สึก
partner ตรงนี้ฝ้ายไม่ได้อึดอัด
ไม่ได้อึดอัดค่ะ
เรารับทราบใช่ไหมคะว่าน้องน้องน้องเอง
รู้สึกอย่างนี้
น้องพูดแค่ว่าน้องรู้สึกดีค่ะ
อืม
น้องรู้สึกดี ฝ้ายก็พูดกับน้องเหมือนกันว่าฝ้ายก็รู้สึกดี
อืม
รู้สึกดีต่อกัน
แต่มาพอเขาพูดสารภาพมาความรู้สึกที่ฝ้ายมองน้องมัน
คำสารภาพไม่ได้บอกว่า รักแบบไหนรักอะไรไม่เคยพูดแบบนั้นค่ะ
อืม
มีแต่บอกว่าก็รู้สึกดีต่อกันแล้วก็ มีความรู้สึกดีๆให้กัน